ตอนนี้เราไปที่น้ำก่อน
เรื่องน้ำก็เป็นเรื่องใหญ่โจทย์ใหญ่ที่สำคัญนะคะ ซึ่งคุณปลอดประสพสุรสวดีก็เป็นคนรับผิดชอบโครงการนี้
คุณปลอดประสพยังเป็นรองนายกนะฮะ
ยังอยู่นะคะ
นะฮะและยังเป็นประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย
กบอ
กบอ
ใช่ค่ะ
เอ่อกลไกองค์กรที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการ ประมูล โครงการน้ำเก้าโมดูล
เก้าโมดูล
สามจุดห้าสามจุดห้าแสนล้านนะนะฮะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ประมาณ สามจุดห้า แสนล้าน
ก็อย่างที่รู้กันนะ นะฮะ ก็อย่างที่รู้กันเนี่ยนะฮะว่าว่า เอ็น จี โอ นะฮะ ศรีสุวรรณจรรยานะฮะ เอ็น จี โอ เนี่ยไปฟ้องศาลปกครองเพื่อเบรกการประมูล
ค่ะ
และในที่สุดนะฮะศาลปกครองกลางก็มีคำตัดสิน
ใช่
ไม่ได้เบรกแต่ก็เหมือนเบรก
ใช่ค่ะ
สั่งให้รัฐบาลจะต้องไป ประชาพิจารณ์ไปรับฟังความเห็นของประชาชนไปทำ
ทำผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม
อี ไอ เอ เอช ไอ เอ เสียก่อนจึงจะทำสัญญาว่าจ้างเอกชน ในเก้าโมดูลได้เอ๊ะแบบนี้
หลายคนมองว่าก็เท่ากับยืดไปอีกยาวนะคะ เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณปลอดประสพสุรสวดีนะคะ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการกบอสวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นสองประเด็นฮะ ประเด็นการงานกับประเด็นการเมืองผมจะถามประเด็นการงานก่อน
อืม
เมื่อศาลปกครองกลางมีคำสั่งดังนั้นนะครับหลายคนก็บอกว่า โครงการน้ำเนี่ยไม่ล้มก็เหมือนล้ม ไม่ได้ถูกเบรกก็เหมือนกับถูกเบรกเพราะว่าขั้นตอนของมันสองปีก็ไม่เสร็จและระหว่างทางก็อาจจะถูกเตะตัดขาได้อีกเป็นระยะระยะ
อืม
คุณปลอดประสพว่าอย่างไรครับ
คือไอ้ล้มอ่ะมันล้มไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าล้มประเทศไทยสังคมไทยก็คงจะแย่นะฮะ
อืม
อืมอืมอืม
เพราะว่าน้ำคุณนายก็รู้ดีนะครับ
ครับ
มันสามารถที่จะท่วมได้ตลอดเวลานะฮะเป็นความ
ครับ
ค่ะ
เสียหาย เพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเรื่องล้มเนี่ยเป็นไปไม่ได้
เป็นไป
ครับ
นะครับนี่นี่ข้อหนึ่ง
ไม่ได้
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
เบรก ผมก็ไม่อยากใช้คำนั้นนะนะ
ครับ
นะฮะแต่มันอาจ
อืม
อืม
ทำให้ล่าช้าเป็นไปได้
ครับ
ค่ะ
นะตอนนี้กลับมาดูนิดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อืม
ศาลปกครองกลางเนี่ยวินิจฉัยสองสองเรื่องนะ
ครับ ครับ
เรื่องแรกเนี่ยคือห้าสิบเจ็ดวรรคสอง
ห้าสิบเจ็ดวรรคสองตามรัฐธรรมนูญนะ
นะฮะ คือเรื่องของประชาพิจารณ์
อืมประชาพิจารณ์ครับ
ที่สองหกสิบเจ็ดวรรคสองว่าในเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรงโอเคนะครับ
อืม
ครับ
นี่ทั้งสองอันเนี่ยนะครับ เราทำแต่ว่ามันมองไม่เหมือนกัน
อือหือ
นะฮะตอนนี้ขณะนี้เราก็ตั้งคณะกรรมการมาดูนะฮะว่าไอ้วิธีมองของเราเนี่ยนะฮะกับที่ศาลสั่งเนี่ยนะครับมันจะไปกันยังไง
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคตอนนี้กลับมานะฮะว่าไอ้ที่ไม่มองไม่เหมือนนั้นมันเหมือนยังไงนะ
อือหือ
อยากเรียนว่าตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันเนี่ยปีครึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลไม่เคยละเลยการ ฟังประชาชน
อือหือ
นะฮะแต่
อืม
ครับ
ที่เราทำเนี่ยไม่ได้ทำในกรอบของห้าสิบเจ็ดวรรคสอง ทำในกรอบปกติผมจะยกตัวอย่างแค่สักสองอันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เราจะมีเทศกาลภาคกลาง
อือหือครับ
นะฮะ ที่กรุงเทพหรือที่เซ็นทรัลปกติการทำประชาวิจารณ์เนี่ยนะฮะ จะทำเป็นภาคนะฮะเป็นธรรมเนียมนะฮะภาคกลางที่เซ็นทรัล
ครับ
ทำอยู่สิบวันนะมีคนมาสามแสนห้า
อือหือ
อืม
นะครับมีการตอบถามมีการจัดบูธนะฮะให้ตอบให้ถามมีการประชุม
ครับ
นะครับมีเอกสารว่าแต่ตอบกันว่ายังไงถามว่ายังไง
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็เป็นประชานี่ก็เป็นนี่ก็คือการประชาสัมพันธ์นี่คือการประชาวิจารณ์ นะครับ
คือการรับฟังความเห็นประชาชนรูปแบบหนึ่ง
จากนั้น ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพียงแค่รูปแบบนั้นมันไม่เข้ารูปแบบตามเงื่อนไขมาตราห้าสิบเจ็ดวรรคสอง
ที่จริงที่จริงเข้าฮะที่จริงเข้า
เข้าเหรอฮะ
ฮะเพราะในห้าสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยนะฮะประชาพิจารณ์เนี่ยวิธีปฏิบัติเนี่ยเขาทำในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
อือหือ
นะฮะเขาจะ
อืม
ครับ
บอกไว้ว่าเอ่อจัดประชุมก็ได้ฟัง จัดประชุมเล็กก็ได้จัดประชุมใหญ่ก็ได้นะฮะออกทางทีออกทางทีวีวิทยุก็ได้ให้สอบถาม
ครับ
ก็ได้อะไรก็ได้สารพัดให้เลือกเยอะแยะ
ครับครับ
นะฮะและยังมีบอกว่าอะไรก็ได้ตามที่ สำนักนายกเนี่ยเห็นควร ทางเหนือนะครับนี่เมื่อกี้ภาคกลางมาทางเหนือทำที่เชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับสิบกว่าวันนะฮะ
ค่ะ
มีคนมาร้อยเออหมื่นเออแสนกว่าคนมีการตอบถามเหมือน
ครับ
กรุงเทพทุกอย่างมีการถ่ายทอดทีวีมีการประชุมระหว่างชาติด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถามว่า
อือหือ ครับ
ทำไหมทำ
ครับ
นะครับ รูปแบบที่ทำเนี่ย เเหมือนกับที่สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศไหมเหมือน
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เอาห้าสิบเจ็ดวรรคสองมาใช้
อือหือ
ที่ถามว่าทำไมนะฮะ
อือหือ
ศาลพิพากษาว่าที่ว่าห้าสิบเจ็ดวรรคสองคุณนายฟังให้ดีนะฮะเพราะถ้อยคำเพราะคำเพียงสองคำ
ครับ ครับสองคำ
คือคำว่าผังเมืองคำว่าจัดที่ดิน
ผังเมืองกับจัดที่ดิน
จัดที่ดินเห็นว่าในโครงการของเรามีสองคำนี้
อืม
เท่านั้นเองนะฮะเขาบอกว่าในรัฐธรรมนูญใส่ถ้ามีสองคำนี้ต้องทำ
ครับ ครับ
ในความเห็นของเราเนี่ยนะฮะที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ทำผังเมืองตามพรบผังเมืองผมไม่ได้ทำจัดรูปที่ดินตามพรบจัดรูปที่ดิน
ครับ
แต่เป็นการศึกษาว่าผังเมืองแบบไหนนะครับที่น้ำมันจะท่วมผังเมืองแบบไหนน้ำมันจะไม่ท่วม
ค่ะ
ครับ
นะครับจัดรูป ที่ดินเนี่ยนะครับจะเข้ามาใช้ประโยชน์จากน้ำเนี่ยได้อย่างไรทำเสร็จแล้วก็เป็นการศึกษา
ครับ
หน่วยงานที่เขาเขารับผิดชอบตามกฎหมายนะเช่นกรมผังเมืองเขาก็จะไปศึกษาต่อแล้วก็ไป
ครับ ครับ ครับ
ไปบังคับใช้นะฮะ
อือฮึ
ภายใต้พรบเขาด้วยการศึกษานะฮะภายใต้ห้าสิบเจ็ดวรรคสอง
ครับ
เช่นเดียวกับการจัดรูปที่ดินนะฮะ
อืม
สำนักงานจัดรูปที่ดินกลางนะซึ่งผมก็เคยเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่นะ
อือฮึ อือฮึครับ
เขา ได้รับได้รับผลการศึกษากว้างๆในเชิงนโยบายจากเรานะฮะเขาก็ไปศึกษาเข้าใหม่ภายใต้พรบเขาแล้วก็มีไปบังคับใช้นะฮะที่ตำบลโน้นอำเภอนี้นะฮะในการข้างหน้าแต่สำหรับเราเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นแค่การศึกษาที่เกี่ยวข้องกับน้ำเท่านั้น
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยคิดไงฮะว่าว่าไอ้ถ้อยคำเพียงสองถ้อยคำเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะนำไปสู่การวินิจฉัยอย่างนี้แล้วถามว่าถ้อย
เอามาตรา
อืม
มา
ถ้อยคำสองอันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใครเป็นคนเขียนเข้าไปก็ไม่ใช่
ครับ
อืม
ไม่ใช่กยอไม่ใช่กยนไม่ใช่กบอหรือผมเป็นสภาพัฒน์นะฮะ
ค่ะ
สภาพัฒน์
อ๋อส
คือหน่วยราชการระดับกรมที่เขียนไว้นะครับตั้งแต่ครั้งตอนที่ก่อนจะกู้เงินด้วยซ้ำไป
อือฮึ ครับ ครับอืม
อ่าตอนนี้ทำยังไงนะฮะ
ครับ
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ ก่อนที่จะครม.จะอนุมัติ สี่บริษัท เก้าโมดูลเนี่ยนะครับ
ครับ
มีมติครม.ฮะซึ่งเกิดขึ้นก่อนศาลปกครองว่าให้ไปทำประชาพิจารณ์นะครับไปฟังเสียงประชาชน
ครับ ครับ
นะฮะก็เขาสั่งไว้นะเพราะนั้นในเมื่อครม.เนี่ยสั่งไว้ก่อนศาลอีก
อือฮึ
พวกผมก็ทำมาก่อนศาลอีกนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยนะจะมาบอกว่าละเลยนะเออผมว่ามันก็
อือฮึ อือฮึ
ผมก็ไม่เข้าใจนะ
<laughs> โอเค
นะฮะ
เอ่อครับรูปแบบของการฟังความเห็นประชาชนตามรูปแบบตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสองต้องออกมาในรูปแบบประชาพิจารณ์อย่างที่เราเข้าใจกันถูกไหมเต็มรูปแบบ
คือที่เขาเขาเขาเงี้ยเขาเขาให้มีระเบียบสำนักนายกออกมานะฮะ
อือฮึ ออกมาแล้วหรือยังฮะ
ซึ่งระเบียบสำนักนายกเนี่ยเขาเขาจะบอกออกมาว่ามีการทำได้สามแบบ
สามแบบอ่าสามแบบ
นะฮะ อ่าแบบที่สามเนี่ยคือว่าอะไรก็ได้นะที่ราชการเห็นว่าเหมาะสมนะฮะแบบหนึ่งแบบสองเขาก็จะบอกว่าจัดประชุมทำนิทรรศการเอ่อมีเสวนาแล้วก็ว่าไปนะฮะไอ้ที่ผมทำเนี่ยก็ทำอย่างนั้นแหละทุกอย่างนะครับแต่ว่าไม่เคยประกาศไว้แต่เบื้องต้นว่าไอ้ที่ทำเนี่ย
เอ๊ะ
เป็นประชาพิ
นะครับทำห้าสิบเจ็ดวรรคสองนะไม่เคยพูด
อ๋อประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ถ้อยคำเหรอครับว่าเวลาจะทำเนี่ยนะฮะ
นะครับ ก็ศาลพูดอย่างนั้นนะศาลพูดอย่างนั้น
นะฮะ
แล้วแล้วก็ศาลสองท่านครั้งนี้นะมันสี่สองนะ
สี่สองนะฮะ
ศาลสองท่านเนี่ยนะที่เรียกว่าตุลาการข้างน้อยก็พูดเหมือนเหมือนอย่างที่ผมอธิบายคุณดนัย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ
อ่า
ครับอืม มาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสองเนี่ยตุลาการเสียงข้างมากสี่เสียงเนี่ยในความเข้าใจของตุลาการเสียงข้างมากเนี่ยรูปแบบมันต้องเป็นอย่างไรครับ
มาไม่พูดอะไรเลยฮะพูดจะบอกว่าสองคำเนี่ยมีสองคำเนี่ย
อืม
นะครับมีคำว่าผังเมืองมีคำว่าจัดรูปที่ดินเพราะฉะนั้นจึง
เมื่อคุณมีคำว่าผังเมืองเมื่อคุณมีคำว่าจัดรูปที่ดิน
อ่าครับ
ในในใน ที โอ อาร์ นะฮะใน ที โอ อาร์ การประมูล
ในในแผนฮะในแผน
ในแผนเนี่ยนะฮะ
ใน ในแผนและใน ที โอ อาร์ เอาอย่างนี้กันฮะ
ดังนั้นคุณจึงต้องประชาพิจารณ์ตามมาตรา
เพราะเพราะ
ห้าสิบเจ็ด วรรคสองแต่ไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ
บอกว่ารูปแบบประชาพิจารณ์เป็น
ต้องทำยังไง
อ๋อไม่ได้บอกครับบอกบอกบอกไม่ได้บอกยังไงมันมีระเบียบมันมีระเบียบอีกระเบียบฮะ
อย่างไร ที่ ทีนี้ตาม
ระเบียบที่ออกตาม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 รัฐธรรมนูญ
อ๋อทีนี้ทีนี้ระเบียบที่ออกเพื่อรองรับในทางปฏิบัตินะฮะสำหรับรัฐธรรมนูญนะฮะระเบียบที่รองรับก็คือระเบียบสำนักนายกใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า ถูกต้องครับอ่าซึ่ง
ซึ่งกำหนดไว้สามรูปแบบกำหนดไว้สามรูปแบบ
ซึ่งปลัดสำนักซึ่งสำนักเอ่อปลัดสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้าของเรื่อง
ค่ะ
อืมอืม
นะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่มาบตาพุธไง
อ๋อเพียงแค่ว่าก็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 ใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในสามรูปแบบนั้นนั่นแหละเพียง
อืม
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้บอกว่านี่คือประชาพิจารณ์
เปล่าคือ คือเป็นประชาพิจารณ์นะภายใต้ห้าสิบเจ็ดวรรคสอง
อย่างหนึ่งใช่ไหม อืม
อ่าส่วนผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ยนะฮะก็คือประชาวิจารณ์นะครับ
อืมอืม
ในในรูปแบบในรูปแบบปกติของผม
ภายใต้ อืม
อืม อืม
ค่ะและอย่างนี้ถ้าเราจะต้องไปปรับเพื่อให้มันเข้ากับคำสั่งที่ออกมาเราจะต้องทำยังไงคะในทางปฏิบัติหมายถึงเราจะต้องไปเริ่มใหม่ประชาพิจารณ์ใหม่ยังไง
ตอบเลย คืออย่างนี้นะผมเนี่ย ผมจะเป็นฝ่ายปฏิบัตินะฮะ
ค่ะ
อืม
ทำไม่ทำนะฮะ
อืม
ทำหรือทำอย่างไรเนี่ย
อืม
รองพงเทพเนี่ยนะฮะท่านเป็นประธาน
อืม
เดี๋ยวท่านก็จะบอกมานะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่อย่างไรเนี่ยเราก็ทำฮะเพราะมันมีมติครม.
ครับ
อย่างที่
อืม
อืม
ผมเรียนคุณนายแล้วนะฮะ
ครับครับ
อืม
มีมติครม.ก่อนที่ศาลจะพิพากษาก่อนที่จะอนุมัติโครงการนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับและอย่าลืมนะฮะว่าโครงการนี้มันยังไม่ได้ลงลงลงนามอะไรนะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่จะกล่าวหาว่าละเลยทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วมันไม่ใช่นะครับ
อืม
อืม
มันยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญานะนะแต่นี่ผมว่าเราข้ามไปอีกเรื่องแล้วกันนะหกสิบเจ็ดวรรคสอง
อืม อ่ะหกสิบเจ็ด
อืม
นะเดี๋ยว
วรรคสองประเด็นที่สองฮะครับ
โอเคนะฮะ
ค่ะ
หกสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยง่ายกว่าไอ้ห้าห้าสิบเจ็ดวรรคสองอีก
ค่ะ
หกสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยก็คือผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง
ครับ
อย่างรุนแรงนะครับ กฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ระเบียบของสผคือสำนักงานแผนนโยบายสิ่งแวดล้อมนะฮะ ซึ่งออกโดยโดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะฮะ ด้วยความเห็นชอบของครม.ระบุไว้เลยครับว่า ผลกระทบโครงการที่กระทบสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรงเนี่ยมีสิบเอ็ดประเทศประเภท
ครับครับ
สิบเอ็ดประเภท
ครับ
นะครับ
อือหือ
โครงการที่ผมทำเนี่ยมีสิบประเภทเหมือนกันมีสิบโครงการ ที่ผมทำในสิบโครงการเนี่ยมีเพียงเรื่องเดียวครับ มีเพียงเรื่องเดียวที่อยู่ในประกาศว่าเป็นผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรง
ครับ
อีกเก้าประเภทไม่มีถามว่าประเภทที่มีเนี่ยคืออะไรคือเขื่อน
อือหือ เขื่อน
คือเขื่อนเท่านั้นนะฮะที่เขาประกาศมาสิบเอ็ดเนี่ยมีเขื่อนอยู่หนึ่งในสิบเอ็ดที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของนิคมอุตสาหกรรม เป็นเรื่องของการทำเหมืองอะไรทำนองนั้นนะฮะที่คำว่าเขื่อน
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ในเก้าโมดูลที่ผมทำงานเนี่ยก็มีเพียงโมดูลเดียวเท่านั้นที่จะต้องทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรง
อืม
อืม
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะในระเบียบที่ว่าเมื่อกี้นี้ผมพูดโดยตัวหนังสือนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
บอกว่าเฉพาะเขื่อนที่มีขนาดความเก็บกัก สูงกว่าร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
หรือมีผิวน้ำนะฮะหรือพื้นที่น้ำท่วมมากกว่าสิบห้าตารางกิโลเมตร
ครับ
เขียนไม่ชัดเจนนะในสิบแปดเขื่อนที่ผมทำเนี่ยมีเพียงสี่เขื่อนเท่านั้น
อืม
นะฮะก็คือเขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างเขื่อนแม่วงกับเขื่อนอะไรอีกไม่รู้อีกเขื่อนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็แปลว่าแม้ว่าทำเขื่อนก็ทำเพียงสี่อันเท่านั้น
ครับ ครับ
อืม
ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตามตัวหนังสือนะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นที่ศาลมีพิพากษาออกมาเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่ามีความหมายว่าทำในสิ่งที่มันมันใช่
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ขัดข้องนะยังไงเราก็ต้องทำอ่ะ
อือหือ
ค่ะ
นะเพราะกฎหมายบอกให้ทำอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะนั้นก็แปลว่าอีกแปดเรื่องผมก็เดินหน้าต่อไปเพราะว่าศาลไม่ได้สั่ง
<laughs>
อืม
ไอ้อย่าง floodway
อ่าในกฎหมายไม่มี
อย่าง floodway เนี่ย
อ้าวเอาใหม่ floodway นะฮะ
อย่าง floodway เนี่ย
อืม
flood อันนี้ floodway ไม่มีเขียนไว้แน่นอน
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะไม่มีเขียนไว้นะครับ
ครับ
แต่ที่ถ้าถามผมถ้าถ้าถามผมนะครับ ควรทำไหม floodway ฝั่งตะวันตกเนี่ย ไอ้ฝั่งตะวันออกเนี่ยมันไม่ต้องทำอะเพราะว่ามันขยายของเดิมอะ
ใช้แนวคลองเดิมอืม
คือชัยนาทป่าสักนะนะฮะ
อืม
อืม
floodway ฝั่งตะวันออกถ้าถามความรู้สึกผมนะ
อืม
นะครับ ถ้ามองผลกระทบคันในวงกว้างก็น่าทำ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน
ครับ
ตอนไปลงแม่น้ำแม่กลองท่าจีนอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งไปเกี่ยวข้องกับน้ำกร่อยอะไรเงี้ยก็น่าทำ
อือฮึ
นะแต่ตะวันออกเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องไปทำครับเพราะหนึ่งกฎหมายไม่ได้เขียนนะฮะ
แนวเดิม
อืม
สองมันขยายของเดิมอะนะฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ว่าตะวันตกตะวันออกในกฎหมายไม่มีเขียนแน่นอนนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ ไอ้โครงการเอ่อขนาดใหญ่และ เห็นเล็งเห็นผลกระทบต่อชุมชนในวงกว้างอย่างฟลัดเวย์อย่างเช่นทางฝั่งตะวันตกไม่กฎหมายไม่ได้ระบุให้ต้องทำ เอช ไอ เอ อี ไอ เอ เหรอฮะ
ก็ไม่มีเขียนเนี่ยฮะ
เหรอฮะ
อืม
ก็ไม่เขียนนะผมยืนยันนะล้านเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
กลับไปห้าสิบเจ็ดวรรคสองนะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
ศาลบอกพบภาษาที่เขียนไว้ว่าผังเมืองและจัดที่ดิน
ครับ
อืม
ครั้งนี้เนี่ยท่านหาได้ไหมล่ะมีเขียนไว้ไหมล่ะ
อืม
ก็มันไม่มีอ่ะแล้วจะ
อืม
ครับ
ให้ทำยังไงครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
แม้ศาลปกครองเอ่อไม่ได้มีคำสั่งตรงนี้มาแต่ว่าในรัฐธรรมนูญถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่พวกนี้มันก็ต้องทำโดยปริยายอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่คือฮะรัฐธรรมนูญขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะเขาเขียนอย่างนั้นแต่มันจะมีคล้ายคล้ายกฎหมายลูกอ่ะนะฮะ
อ๋อแยกออกมาอีกที
มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาว่ามันแปลว่าอะไรปฏิบัติอย่างไรหลังจากตอนมาตาพุทธเนี่ยฮะ
อ๋อมาอธิบายเพิ่ม ค่ะ
นะมีครับมีมีเขียนไว้ครับเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วสิ่งที่ผมทำเวลานี้นะผมก็ส่งทั้งโครงการทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปให้สผเลยบอกอ้าวคุณบอกมาสิ
อืม
นะคุณเป็นเจ้าของกฎหมายอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่คุณประกาศอ่ะนะครับตรงไหนบ้างเอาบอกมาว่าอันไหนทำแบบไหน
อืม
นะฮะจากนั้นผมก็จะเอาเข้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับแล้วก็เอาเข้าครม.มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ขัดข้องที่จะทำแต่ขอให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ขณะนี้นะประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ขัดข้องไม่ขัดขวางโครงการน้ำแต่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายผมก็ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วต่อไปนี้
ครับ
อืม
อืม
นะฮะเอากันตามตัวหนังสือนี่แหละ
ครับ ครับ
นะฮะยังมีอีกเรื่องคุณนายฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจว่า น่าจะเข้าใจผิดนะนะฮะหรือว่าผมส่งเอกสารไปแล้วเกิดการไม่ได้อ่านอะไร
อืม ค่ะ
ถามว่าใครเป็นคนทำ
อือฮึ
อี ไอ เอ โครงการนี้เป็นโครงการของรัฐนะฮะ
ครับ
ถ้าโครงการของเอกชนเนี่ยก็หมายถึงใช่ไหมโรงแรมคอนโดมิเนียมอะไรเงี้ยนะนิคมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
นั่นเอกชนทำชัดเจน
อันนั้นเอกชนก็ทำไอ้นี่เป็นโครงการของรัฐนะ
อืม
ครับ
อืม
เพราะนั้นรัฐเนี่ยนะฮะเป็นคนทำในฐานะผู้กำกับนะ
ครับ
บอกไว้ก่อนนะฮะ รัฐเป็นคนทำในฐานะผู้กำกับนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทรับเหมาเป็นคนทำนะ
อืม
ข้อสองนะครับ
ครับ
บริษัทรับเหมาก็ทำไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะในกฎหมายเขียนไว้ว่าผู้จะทำ อี ไอ เอ ได้ต้องเป็นผู้ที่มาลงทะเบียนนะฮะเนื่องจากมีคุณสมบัติครบกับสผ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้ในประเทศไทยมีห้าสิบเจ็ดบริษัทเท่านั้นครับ
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้บริษัท K-Water บริษัทอะไร ไอ ซี เซอร์ อะไร
ไม่ได้อยู่ในข่าย
ล็อก ไม่มีหรอกครับ
อืม
ทำไม่ได้ครับ
อืม
นะฮะ ต้องห้าสิบเจ็ดบริษัทนี้เท่านั้นนะนี่กฎหมายก็เขียนแล้วอย่าลืมนะถึงห้าสิบเจ็ดบริษัทนี้ทำต้องผ่านอะไรคณะกรรมการผู้ชำนาญการผ่านกรรมการสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเรื่องที่บอกว่าจะมาซูเอียจะมาอะไรเนี่ยซึ่งผมอ่านผมก็เออตกใจนะว่า เอเข้าใจเข้าใจกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะอืม
ครับอ่ะโอเคอ่าทีนี้มามาอีก <laughs> มามาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องการจากจากการงานคราวนี้มาการเมืองเอ่อคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยวันนี้เขาจะไปยื่นปปชสอยสอยสอยคุณโต้กิติรัตน์กับรองปลัดแต่พงษ์ภาณุเอ่อฐานไปเซ็นสัญญาผูกพันวงเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านนะฮะ อ่าตรงเนี้ยเป็นยังไง
นี่ผมถามคือฮะข้อแรกผมไม่ใช่นักกฎหมายนะ
ค่ะ
ฮะฮะ
นะฮะข้อสองเนี่ยผมไม่ใช่เป็นฝ่ายกู้เงินนะ
ครับ
อืม
นะฮะแต่ผมจะถามสักนิดนะว่า
ครับ
เงินเนี่ยมันถูกมันเซ็นกันมานานแล้วนะฮะเซ็นกันมาเรื่อยๆนะครับ
เอ๊ะ
เอาก็ปีที่แล้วนะฮะให้กรมป่าไม้นะเก้าร้อยล้านนะนะฮะเอาจากไหนล่ะครับ
ครับ ครับ
ก็เงินจากสามแสนสี่ถ้าไม่เซ็นเอามาได้ไหมล่ะเก้าร้อยล้านนะ
ไอ้สามแสนห้านั้นทยอยเซ็นผูกพันวงเงินกู้เป็นระยะระยะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะเอาต่อไปนะฮะ
อืม
ครับครับ
อืม
กระทรวงคมนาคมนะครับ
ครับ
เอาไปยกระดับถนนเอาไปทำไอ้ barrier นะครับ
ครับ
สามแสนสองเออสามหมื่นสอง
ครับ
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
สามหมื่น
ครับ
ก็เซ็นกันตั้งแต่ปีที่แล้วเบิกไปแล้วตั้งครึ่งละก้อน
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะไอ้สองอันนั้นผิดไหม
ครับ
เออ
อืม
อ่าแล้วผมถามหน่อยดิอ่ะเนี่ยเนี่ยผมเอาเรื่องจริงมาพูดอ่ะ นะฮะข้อสามก็คือว่า
ครับ
ไอ้ที่เขาเซ็นใหม่ตอนนี้นะครับเขาเอาเงินมาเปล่าเปล่าเสียดอกเบี้ยเปล่าเปล่า
ยืนยันนะฮะว่าเซ็นผูกพันวงเงินกู้ยังไม่ได้เสียดอกเบี้ย
อ๋อไม่มี อ่าไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
จนกว่าจะกู้มาใช้ใช่ไหมจะเริ่มนับดอกเบี้ยเมื่อกู้มาใช้จริงๆ
จนกว่าจะเบิกเงินมาใช้
ถูกต้องครับไอ้ไอ้เก้าร้อยล้านกรมป่าไม้เอามาปลูกป่านะโดนดอกเบี้ยแล้วแหละนะฮะ
ไอ้เบิกมาใช้จริง เพราะเอามาใช้แล้วกับสามหมื่นสอง
การกระทรวงคมนาคมไอ้สามหมื่นสองนั่นนะฮะโดนดอกเบี้ยแล้วล่ะ
ค่ะ
นายกถนนถนนอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ของใหม่นี่ไม่มีครับ เออแล้วยังไงนะฮะเนี่ยเอาผมถามหน่อยนะหรือว่าไปยื่นนะฮะผมยื่นท่านนายกอะไรนะฮะว่าไม่ไม่ไม่ฟังไม่ทำประชาพิจารณ์เป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะฮะก็มันเซ็นสัญญาแล้วหรือยังอ่ะ
อืม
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 ก็มันยังไม่เซ็นสัญญามันยังอยู่ในกระบวนการยังไม่เซ็นสัญญาสองแล้วพวกผมทำหรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็อธิบายแล้วอ่ะ
อืม ครับ
อืม
นะฮะอย่างเงี้ยเอานะฮะก็ว่ากันไปครับ นะฮะไม่ผมไม่รู้ว่านี่มันการเมืองหรือการเมืองผมรู้อย่างเดียวนะฮะว่าเผลอๆน้ำท่วมได้เสมอนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่ามาว่าเรานะ
อืม
อืม
ไม่ครับ
รัฐบาลทำทุกอย่างนะครับ
ครับ
ที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้เพราะเห็นเห็นเหตุอยู่นะฮะ
ครับโอเคโอเค ครับครับ โอเค ทุกคนเห็นเจตนาที่ดีนะฮะก็เป็นนโยบายที่ดีนะฮะแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของวิธีการก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันอย่างละเอียดกันสักนิดหนึ่งทีนี้คุณปประสบฮะหมายความว่าขณะนี้ยังต้องรอคณะทำงานชุดของคุณพงเทพเทพกาญจนามานั่งสังเคราะห์คำพิพากษาของศาลปกครองกลาง
ใช่ครับ ครับซึ่ง
อืม
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ไม่ยาว ซึ่งไม่ซึ่งไม่ยาวฮะไม่ยาวหรอกบางอย่างมันบางอย่างมันตรงไปตรงมานะฮะอย่าง
ไม่ยาว อืม
ค่ะ
เนี้ยไอ อี ไอ เอ เอช ไอ เอ ที่ว่าในเรื่องของผลกระทบนะฮะอย่างร้ายแรงมันมันมีเป็นเอกสารนะ นะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าเราก็ go by the book อะ
ค่ะ
นะฮะมันเขียนเป๊ะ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 ฮะเขียนแบบไม่ได้ไม่ต้องไปตีความฮะมันเป็นคำจำกัดจำกัดความนี่อย่างสมมติว่าเขื่อนเนี่ยเขื่อนเขื่อนเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ
อืม
นะฮะกรุงเทพเนี่ยสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมมากี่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 ปีแล้วฮะสิบยี่สิบปีแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ใช่ไหมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฝั่งธนก็มี
ครับ
นะฮะอะไรล่ะปทุมธานี เอ่ สิงห์บุรีนะนี่ก็มีเขื่อนป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำเจ้าพระยา คุณดนัยคงพอคุณนะ
ครับ
นครสวรรค์นะเห็นไหมก็ทำ
ครับ
นะฮะไอ้อะไรนะเอ่อมหาลัยธรรมศาสตร์ก็ทำฮะ
อืม
มหาลัยมหิดลก็ทำ มหาลัยเกษตรศาสตร์ทำตั้งแต่ตั้งมหาลัยอ่ะ นะฮะดอนเมืองทำตั้งแต่ตั้งดอนเมืองอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ของผมก็มีฮะบอกว่าทำเขื่อนป้องกันเอ่อตำบลอำเภอนะฮะหรือพื้นที่ไม่ให้น้ำท่วมของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันก็ไม่ทำมาตั้งแต่ร้อยปีไม่เห็นจะเป็นไรไอ้อย่างนี้แล้วอย่างนี้ยังไงฮะหรือคลังข้อมูลเนี่ยนะฮะของล็อกซ์เลย์ที่เขาทำสร้างตึกนะฮะเอาระบบ
อืมอืม
มาต่อเชื่อมกันแล้วก็พัฒนาระบบการอะไร การไอ้ forecast การ อะไรนะฮะ อะไร การพยากรณ์อากาศนี่นะแล้วมันจะเป็นสิ่งแวดล้อมร้ายแรงตรงไหนล่ะครับแล้วไปหยุดเขาได้ยังไงครับผมถามหน่อยดิครับ
อืมอืมโอเคเอาละครับ
อืม
จริงๆไหมฮะ
เอาละครับ <laughs> เอาละครับเอาละครับ
เนี่ยเนี่ยนะหรืออย่างผันน้ำเนี่ยนะผันน้ำนะครับเอ่อทำคลองทำคูคลองให้ลึกลงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องต้องทำไหมล่ะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าของเดิมเนี่ยนะฮะมันลึกแล้วทำให้ไม่ลึกแล้วกลับไปสู่ของเดิมแล้วทำไมต้องทำอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
นะฮะคลองลัดโพเนี่ยนะก็ลัดน้ำถูกไหมฮะ นะฮะข้ามจากจุดหนึ่ง
ครับครับ
อืม
ไปอีกจุดหนึ่งทำป่ะล่ะ
ครับครับ
อืม
อ่าแล้วแล้วยังไงฮะแล้วพอถึงตรงผมก็บอกว่าทำ
ครับ โอเค
อันนี้ผมเรียกคุณคุณคุณดนัยแบบแบบตรงๆภาษาผมง่ายๆนะฮะจะฟังแข็งๆ
ครับครับครับ
แต่ว่า
ครับ
นี่คือข้อเท็จจริง
ครับครับเอาละครับนะครับขอบคุณมากครับคุณผอประสบเห็นว่ามีแขกผู้ใหญ่อยู่
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
นะคะ
มากครับ
ครับ
ค่ะ คุณปลอดประสพสุรสวัสดีนะคะ รองนายกรัฐมนตรี
ต้องขอ
ประธานกบอด้วย
ต้องขอประทานโทษนะฮะวันนี้พอคุยคุยไปเนี่ยมันเกิดแน่นแน่นหน้าอกขึ้นมา
อืม
<coughs> อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ ก็ เจตนาดี นโยบายดี แต่ แต่ว่า บางกลุ่มก็ก็มีอ g e n d a การเมืองจริงๆนะฮะ
อืม
แต่บางกลุ่มเขาก็ยังไม่เข้าใจตามไม่ทันในระดับวิธีการของคุณปราบประสบในเรื่องของกระบวนการประมูลแบบนี้
อืม ค่ะ
นะฮะ เท่านั้นเองก็ระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะอย่างที่เรียนว่ามันก็เป็นหนึ่งในสองเรื่องที่จะเป็นปลายทางได้เหมือนกัน
ค่ะ
หายใจไม่ออกละ
อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นั่นแหละครับ มาแก่พยายามจะฝืนสังขารนิดนึงนะฮะ นั่งนานๆเจอแอร์ปะทะหนักๆนี่เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม
เอาเป็นว่าอย่างที่บอกกันนะเรื่องน้ำเป็นหนึ่งในสองเรื่องที่เป็นจุดตายของรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ครับสายๆหน่อยคุณศรีสุวรรณจรรยาในฐานะนายกสมาคมต่อต้านสภาวะ
ภาวะโลกร้อน
โลกร้อนนะฮะคนที่ไปฟ้องเบรกการประมูลน้ำ สามจุดห้า แสนล้านต่อศาลปกครองกลาง
อืม
ซึ่งจะเป็น ต้นเหตุที่ทำให้ เกิดปัญหามากมายถึงขนาดที่เราต้องสัมภาษณ์คุณปลอดประสพเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะ
ไปยื่นที่ปปช
คราวนี้
สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้
ยื่นเช็คบิลคุณกิติรัตน์และนอง
อืม ใช่ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีคลังแล้วก็คุณพงษ์ภานุเศวตรุนรองปลัดกระทรวงการคลังที่ไปเซ็นเรื่องเงินกู้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ที่จริงไอ้วงเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านที่เขาก็ทยอยเซ็นผูกพันวงเงินกู้มาเป็นระยะระยะนะ
แล้วก็ใช้ไปแล้วบางส่วนด้วย
แต่ว่าก้อนใหญ่จริงๆนะครับกลมๆก็คือสัก สามแสนสอง สามแสนสาม ใช่ไหม
ค่ะ
กลมๆ สามแสนสองสามแสน
สามแสนสอง
สามแสนสองหมื่นล้านเศษๆนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งเขาก็ไปเซ็นในลักษณะที่ผูกพันวงเงินกู้เอาไว้
สามสองสี่ค่ะ
นะฮะโดยที่คุณปลอดประสพยืนยันว่า ยังไม่เสียดอกเบี้ย
ถ้ายังไม่ได้เอาเงินมาใช้
จนกว่าจะมีการเบิกเอามาใช้ยังไม่เบิกเอามาใช้แม้ผูกพันวงเงินกู้ก็ไม่เสียดอกเบี้ย
เหมือนจองไว้ก่อน ว่าจะกู้เงินกู้ก้อนนี้จากสี่ธนาคารนี้ แต่ถ้าเบิกเมื่อไหร่ถึงจะเริ่มดอกเบี้ยจะเริ่มเดิน
ก็ว่ากันไป
อืม
แต่คุณศรีสุวรรณบอกว่าคุณทำดังนั้นเนี่ยถือว่าคุณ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 ผิดแล้ว
ใช่
เอ่อคุณคุณท้าทายคำตัดสินศาลปกครองกลาง
ใช่ เป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ศาลปกครองกลางบอกว่าคุณละเลยการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในเรื่องของโครงการน้ำนะคุณก็รู้คุณยังฝืนที่จะไปเซ็นผูกพันวงเงินกู้ดังนั้นเข้าข่าย
ค่ะ
ละเว้น
หนึ่งห้าเจ็ดนะคะละเว้นปฏิบัติหน้าที่
หนึ่งห้าเจ็ด ตามประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
นะฮะ
อืม
คำถามก็คือคำถามก็คือมันไม่มันไม่ใช่เฉพาะคุณกิติรัตน์รองนายกและคุณคุณพงษ์ภานุรองปลัดเท่านั้นนะ ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้
ครม.ด้วยไหม
มันจะโดนเช็คบิลทั้งคณะรัฐมนตรี
อืม
เหตุผลก็คือ <laughs> ที่เกียจอธิบายอย่างยาวนะวันนี้ เอ็น จี โอ ไปยื่นร้องปปชให้สอยรองนายกนะ วันพรุ่งนี้ ประชาธิปัตย์จะไปยื่นร้องปปชเช่นกันให้สอย
ครม.
คราวนี้นายกคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเลย
ครม.ทั้งคณะเลย
ก็ด้วยเรื่องประมูลน้ำนั่นแหละ
ในข้อหาสอทุจริตเงินกู้โครงการบริหารจัดการน้ำเนี่ยแหละ
นั่นแหละนั่นแหละวางกันไป
โครงการเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
วางกันไปนะ